วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Hero Hobby สาขา Central Airport เชียงใหม่วันนี้เราก็จะมารับน้องกลับบ้านกัน
วัน
ตัวแรกเลยก็คือ Enjoy Maru ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่
ตัว
เก้า ของคอลเลคชันนี้นะ และน้องเนี่ยก็เท่ที่สุดแล้วด้วย
ต่อมา River Lancer
จากคอลเลคชัน สามสิบ เอ็ม เอส นะต้องบอกว่าวันนี้ไม่ได้เอาน้องกลับนะ
ต้อง
เพราะว่า pre-order ไปแล้วนี่คือตัวที่เราจะเอากลับบ้านวันนี้โบกต้าเกียวกุ๊กสีดำ
และ
ได้เวลากลับไปร่วมทัพแล้วน้องๆ เกลกุ๊กแดงทางร้านวันนี้ก็มีนะ แต่เรามีแล้วก็คงไม่ได้จัดกลับบ้านไปด้วย แต่ของเนี่ยก็เริ่มจะเหลือเยอะแล้วนะสำหรับตัวนี้โพลิสซาคุก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้น้องกลับไปด้วย แต่น้องรีมาพอดีก็จัดซะเลยรออะไรอะตั้งใจมาเอาแค่
แต่ นี่
Red Gundam นะเนี่ย figure อนิเมะที่ร้านเนี่ยเขาก็มีเยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไคจูหมายเลขแปดคอลเลคชันมีให้เลือกแทบครบทุกแบบเลยอนิเมะเรื่องอื่นก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ
นะ
และนี่อย่างจ้าบเลยอาร์ตก็อดซิลล่างานสเกลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีนะ Perfect Grade Strike Freedom Perfect Grade ไอ เจ็ดสิบแปด ปู่อลี Perfect Grade ดับเบิลโอ เซเว่น Sword Mega Size Model หนึ่งต่อสี่สิบแปด Zaku ทู เอช จี Psycho Gundam ก็มีนะ เอ็ม จี อี เอ็กซ์ Strike Freedom อันเนี้ยของโคตรดี ส่วนพวกงานหน้ากล่องเก่าพวกนี้คือยังไม่ได้รีอันนี้ของเจ้าของร้านเขาเอามาขายเองเลยนะ ใครสนใจทักเพจไปถามราคาได้ทางด้าน
ทาง
เอช จี ก็มีให้เลือกเยอะโคตรๆเลยนะ และนี่แหละ เอฟ เอ เจ็ดสิบแปด Full Armor Gundam จากซีรีส์
จาก
Thunderbolt เป้าหมายตัวต่อไปของเรานั่นเอง และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ได้มาในรอบนี้ ขนาดว่าตั้งใจไปเอาแค่ Red Gundam นะเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเคาะใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอตัวลาไปก่อน ไปละ